ตอนเย็นเราก็ทำกับข้าวกินนะครับ วันนี้ก็จะมาคั่วเนื้อครับ นี่เนื้อเสียดเฮา เนื้อเสียดครับมา ซื้อมาสองร้อยโมโมไปซื้อ
อืม
นี่ละซ้ำนี่ละสองร้อย บ่มีหดบีบ่มีหดเพีย <laughs> อ่า
เกิดมามันนักคดีสีเลยเด็ด
<laughs> โมโมวะ โอ้ยบ่ได้เรื่องเนาะ
ทีนี้ตัวนี้ดีเลยผู้ผู้ผู้เวงขวดเหรอ
กินหัวโลกแมว โอ้ยจ้าจิต จ้าจิตกินหัวโลกแมวมันบ่นั่น เดี๋ยวกิน มาแล้วมาแล้วบอกยังบ่ได้
ลบออกจาก
แผนกแผนกตำมาแล้ว
มาแล้ว โหด ไหนแนวเกียร์มาพร้อมมัน เออเฮ็ดแนวกินซอยกันครับมื้อนี้ครับ ยามแดงครับหิวข้าววันนี้กินข้าวแต่เที่ยงอ่ะ
โอ้
ไอ้บุ
ยามแรงมันกินเขาครับ มันยามเด็กมันสแตกเราครับ
ไผเจ้าวะ
เออ
เพิ่งออกจากกุฏินี่
อืม ออกจากกุฏิมากระเถือเกินหลวงพ่อให้
เออ เขาหายนี่
เรียกงานการบ่สั่งนอนอักอยู่ในห้อง
เออ แม่นความเขาอยู่บ่ล่ะ
แม่นคักฉันแล้ว
ยอมรับอยู่เนาะ
กูตื่นแต่เช้ากูโม่พุ่นเก็บ
โอ้เราไป
เนี่ย
ไก่
เราไปกวากวางมึงแล้ว
โอ้ นี่ครับเนื้อเฮา หน้าครัวกินเสียบๆสูตรไอ้สาธิตอีกแล้วมานี่ เอาตาม
เทพตัวฉายสาธิตโปรเจกต์ใหญ่
ตามไอ้ไอ้วุฒิ ตามไปเฮา
แผนกแผนกตำครับ
แผนกตำเฮ็ดเฮ็ดซอยกันจึงได้เอาไว้
บ่มึงไงด้วยมึงมัน
ฮะ
โอ้หอนเอาแห้งครับมื้อนี้
มึงมึง
มันเป็นตะอยู่ไดหอนคัก
บ่มูนี่ นี่กองอันนี้ใช่กัน
มึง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 
บ่เป็ดตัวเอาตอนใหญ่เนาะ
บ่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  เออ
เชฟสาธิตนะครับเหมือนเดิมครับ
เอ อ
มุนบดวะ
บ่ผมใส่นี่ไหมใส่อันนี้พี่โจ
ใส่เกียว อ้าวเนื้อเฮาขัวเนื้อมัน จานบุญกระสินกับตำเครื่องทา ต้องคุณกับข้างน้ำ
คือว่ามันเคยมันแข็งแข็งอยู่
ฮะ
มันก็ในซอยอยู่ มาซอยใส่ในโคก
ซอยตะไคร้โอ้ก็ลืมว่ากูขอโทษ
บ่พังเลย
บอกอย่างเลย
บอกบอกกับคนไร้สาระโดน
เอาหัวมันนำเอาหัวมันนำ
อ่าตำลงไปครับนี่เฮาเครื่องปรุงเฮา
ใส่อะไรอีก
อย่าช่วยวุ้นเลย
ใส่อะไรอีก
บ่อันนี้ใส่เกี่ยวให้เพิ่นซื้อ
ใส่ตะไคร้ ใบตะกรูดใบมะนาวใส่หมด ยังไงครับเพลงไหลไปถึงไหนแล้วครับตอนนี้ครับ
ครับ
ร้อนมากเลยใช่ไหมวันนี้ไม่มีแอร์ให้อยู่นะ
นี่กำลังเฮ็ด กับข้าวครับ
เจอกับเขาเนาะ
ตำตำเครื่องแล้วครับ
เดี๋ยวมันเสียชื่อเด้อครูสอนมารยาทก็ได้
เออ
เฮ็ดอ่า เฮ็ด
อู
อูเนื้อ
อูเนื้อสูตรสาธิตนะครับผม
ครับ เนี่ย อาจารย์สาธิตครับ
ห่อนแห้งครับเอ้าครับแต่ละมือนี่
เชฟ
เชฟสาธิตนะครับ
เชฟ
อยู่ฝั่งนู้นนะครับอยู่
มันบ่เปิด
เชฟกา
ไปแล้วไป
ให้เขาเลย
เทพ
แล้ว
เปิดแต่ของเขาเล่นบานเนี่ย
เชฟเทพครับ
บ่พื้นได้บานนี้ไปแล้วหมู่หมู่ไปแล้วบ่พื้นได้
เอา ขี่รถเขาเล่นโอ้ย
เอ้ยเป็นคือบ่มีน้ำมันเติมเองนี่บ่
อืม
ไอ้สาธิต โอ้ใส่ยังนี่ เครื่องเครื่องนะครับโอ้นี่ครับ
ย้อนแม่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 เราอันนี้แล้วเนาะเอามาโพดแล้วเนาะ
สูตรเด็ดนะครับ เอามาปวด รุ่นนี้จะออกจากท้อง กินหดโลกแม่นวะ
โอ้ แม่นข่อยเป็นแม่เราดีโอ้ลูกกูเป็นแนวนี้วะ งูบอกเออบ่อยคักแท้ว่ะไปล่าลูกเลยก็เป็นแม่เนาะ
โอ้เครื่องอันนี้สูตรเทศอีหยังนี่ครับอู้หรือจังไหนครับอยู่พี่ครับ
กลัว
ขัวโอ้ขัวเนื้อครับพิษประการใดครับขัวเนื้อนะครับบ่แม่นอู้ครับ
ข่อยงึด ข่อยงึดงึดคนคนนี้ว่าไปซื้อเนื้อลาบ
เอ่อ
บ่ออกเครื่องใน
บ่เครื่องใน ได้แต่เนื้อมา
เงินตาได้ไหม
บ่บ่บ่ได้ถึงสองร้อยดอกอีหลีบ่ถึงสองร้อยเล่นเลยบ่ถึงสองร้อยเอาเหลือเงินเหลืออยู่แล้ว เอาอีหลี
แม่นอยู่บ่จะว่าถึงบ่
จับขาตีดินน่ะรู้ครบพวกว่าเลยล่ะ
เนื้อสองร้อยอีหยังบ่แม่นอัน
เอ้ย
ว่าแม่นอันนั้นเว้ยเนื้อสองร้อย
สองร้อยมันได้หลายกว่านี้
เออ เรา
โอ้
กักกินได้นี่เนาะโอ้กินผลพูดแต่ข้างอีกเนาะ
ย
โจร
โอ้ไอ้บูหมู่หมู่นี่บ่ไหวแล้ว
อย่าลืมเด้อข่อยก็เรียนอนุบาลมาคือโจรว่า
หมู่หมู่บ่ไหวแล้วหมู่หมู่นี่
ไปอ่ะเริ่มสิไม่
เออ ตากินอย่างเดียววันพระอยู่วัดเว้ย
โอ้ย ผู้ใดเป็นพ่อเป็นแม่นะครับฟังไว้เด้อ
เออ ว่าว่าจังไงหันหน้ามานี่ ว่าจังไง
บอก นี่เปิดชมหน้าไป
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเราขี่รถไปใส่บนนี่ เออ
คนไหนบอกคือคนบอก
มาแล้ว โอ้เราไปได้พักมาเว้ย
เดี๋ยวอยู่เป็นเรียกอยู่
ยังไงครับ ไอ้วุฒิครับ
มูมูไปได้ผักบักตูมมา
ครับผมก็
เออหมูหมูได้ผักมาว่าซั่น
ฝากเป็น กำลังใจนะครับ
มูมูได้ผักผักบักตูมมานะพี่น้อง
เออเขาบอกเพื่อนจะอยู่เมื่อกี้นี่
ใครมิกล้า
<laughs>
เจ้าคางข้างไปไอ้วุฒิเจ้าคางเจ้าเขาคางทั้งผู้นึกเขาคางทั้งพี่
ก็ฝากเพลง
ฝากเพียงอย่างเดียว
เพลงกันบ่อยู่นะครับก็
กันมาอยู่นะครับผม
ไปเรื่อยๆนะครับให้
ไปเรื่อยๆคือจังรถขายโอ่งรู้ว่าตายไปพร้อมกับเพลง
ครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจทั่วประเทศนะครับผมที่
โอเคครับ
ครับครับ
ติดตาม
เข้าใจครับอ้าวออนเดอะร็อกกึ๊บ
อืม กินอยู่เบิดเมื่อเรา
สองนาทีครับแล้วอีกเจ็ดนาที
เออยัง
สต็อป
สต็อป เออ มาแล้วไอ้สาธิตไอ้สาธิตมาละ อยู่หลังเจ้าแล้ว
ตาเกเว้ย
จากกับเรือแล้วเรือรบเลย
เห็นมีดแล้ว
ยังจ้ะ
เนี่ย ปรุงแล้วพูดนะครับ
โอ้นี่เดี๋ยวบอกพี่
ออมเนี่ย ใส่สูรสความ
เอ้ยสาธิตกี่ขวยกินครับพี่น้อง
สูรสแนวดี เจ้าไปนั่งอยู่ซื่อไปก่อนจะถืออันสากไอ้สาธิต
เอาบ่ทำวัดบ่มัน
มาทำวัดวะ เขาบอก
เอียงเกาะ
มาทำวัดบ่ มาทำวัดบ่มันนี่
ทำวัดเย็นวัดเช้า
วัดเย็นเนาะ
ยืนตัว
ที่มากินข้าวแลงน้ำคือเขาบ่ได้เด้
ขึ้นได้ยินบ่แฟนครับ ฮ้อนอยู่ว่าซั่น
ใส่ปลาแดกด้วยใช่ไหมนี่
อืม
อันนี้เราคั่วเนาะ
อืม
คั่วครับคั่วเนื้อนะครับใส่ปลาแดกด้วยนะครับสูตรพี่สาธิตนะครับเอาอีกแล้วนะครับวันนั้นก็ผัดกบครับผม ผัดกบก็ อร่อยครับวันนั้นครับวันนี้ก็คั่วเนื้อครับ เอาละข้างซะขอว่า ใส่น้ำบ่
ฮะอืม เป็นดังนะมันเยี่ยมมันเลยเอาเอาจะลงอีกเอาจะลงอีก
น้ำ โอ้ข้างแก๊สนะครับ
เออมันร้อน
โอเคอ่อนแล้วอ่าข้างเลย
เอาเอาลงอีกเอาลงอีกหน่อยนึง
มันอ่อนแล้วนี่ อ่า
เออ
อ่า เดี๋ยว ค้างเลย
มันมันดังดังน้ำไหม
นี่ ขัวเนื้อสูตรสาธิตมาอีกแล้วมื้อนี้ เจ้าเฮ็ดยามใดเสียบยามนั่นนี่
คนนี้เสีย
ฮะ เสียบตลอดอีหลีเด้เขาว่ามันมาหย่องเลย มือกุกเบอร์หนึ่งของค่ายเด้เนี่ยนี่ <laughs> น้ำมาแล้ว
อย่ามึงได้อย่ามึง
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใส่นะอย่าเพิ่งใส่นะเขาบอกเชฟเขาบอกว่าอย่าเพิ่งใส่นะ ใจเย็นก่อนได้ไหม มูมูไปแล้ว มูมูไปแล้ว <laughs> นี่ครับขัวเนื้อครับ สูตรสาธิตครับนี่ครับแซ่บๆเหมือนกันครับ ขัวอู้ สูตรได้นี่ ว้าวเป็นแซ่บเลย
ไม่เป็นไร
หิวเขาเว้ย หิวเขาแล้ว อ่า อ่า ส่งเกลือ
จังเฮ็ดกายภาพบำบัดเนี่ย
สู้ว่าได้หรอบางช่วงนี่จะว่ากัน จำตีแล้ว เออส่งผมใหม่ครับ
กินเห็ด
อันนี้
ที่ครับ ไปยอม
เนียนครับอันนี้
จะไปยอมอีกวันนี้
ลูกศิษย์บ่นี่
กันเฮ็ดให้ไหลเด้อครับ
อันนี้หลวงพ่ออยู่วัดนี่คือไปบวช
ยอมยอมเพียงแนวสามสี่
มันสิยอมสีทองมันแรง
อิหยังก่อนถ้าแม่นอยู่วัดก็แม่นหยังก่อนนี่
หาหาจานมาแมว
ฮะ ถ้าแม่นอยู่วัดก็แม่นหยังก่อน
บ่ได้กินฮอดข้าวบอกเลย
เป็นยัง
บิณฑบาตบ่เป็น
จากนั้นเขาก็ไปใส่ไหนวะขยัน
แม่นครับแต่ถ้าเป็นไม่ออกบ่ได้เลย
มาครับกินข้าวพี่น้อง ยังกินหัวโลกแม่อยู่บ่
เออ
มันออก
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวแมวแมวกับอีมันเอาไง
โอ้
เอาครับ
ยอดเลยครับคั่วเนื้อนะครับ
จะได้อุ้มเขานอนเขาหล่อจะนอนแข็ง
โอ้เสียเสียหอนของมันกันแล้วโอ้
เอ้ยคั่วเนื้อ
มันเนื้อสูตรซอสที่
มันไม่เอาเลย
ใกล้จะมาขึ้นมันเลื้อยหมดเนี่ย
ว่าตุ่มมึง
มา
ไม่
เอาไว้ทั้งพุ่น
เกือบยุ่นเมียดใส่กันยังว่าเมื่อกี้นี่
เป็นยังไง
ขามถิ่มที่
เออ
ปาดพี่เป้ามาเขาไปปลุกมาเขาแย่ที่สิมาเลยข่อยไว้ชิ้นหนึ่งไง
เออ
ข้างนี้เป็นพระก็ไม่ได้กินเขาดอก
อาจารย์มาเลยมาจบอาจารย์มาเลยขอให้วุฒิ
มามา
เจมตำรวจเขาบอกว่ามึงขับรถกวนตีนมึงไงขับรถกวนตีนอยู่มันบอกขับรถไวอยู่มันบอก
บนเรือ
บ้าบอกคนขับมาเกินแปดสิบ
เออนั่นแหละเขาว่าบอกอ้วนบอกว่าเนี่ยจะขับรถไวหลายในชุมชนมาสั่นในในอำเมืองมาสั่น
โอ้บ้าคนมาโดนเก่าเมืองว่างั้นนี่
บอกว่าหมายถึงมือก้อนๆพูดนะมึงไปตลาดมึงก็จะเถียง
เดี๋ยว
อย่าเถียงครับมันก็เดียว
นี่จะยกแดก ถือให้อีกแล้ว
เต้เหลืองแต่
ครับอะไรก็เดียวตัวนะ
บ่ต้องยาว
ถือให้อีกแล้ว
เถียงเลยเงี้ย
กวนเนื้อครับพี่น้อง มาตุ่มมาโฮมกัน
ไปหอดสะพานแม่น้ำมูลหรอก
แล้วกันเสียงก็เป็นแนวเนี่ย
ไปจักโมงหนึ่ง
บอกแล้วเส้นทางมันมีกล้องใหญ่เราได้กอกล้องว่ะ
กินของกันเด้อพี่น้อง
ครับครับเดี๋ยว
ครับครับครับผมขี้แห้งอีกว่าไปตัวเนาะ
เรื่องเงี้ยเลยเดี๋ยว
เนี่ย
แม่นนับนับคะแนนเสียงจะตั้งขาตาย
แล้วเทียบจะว่ากินกันบ่
ผมกินอะไร
ของข้าว
เสียบเลย
แจ้งไปได้
ไปยัง
จุ่ม
ไอ้จุ่ม
มือขอครับ
ข้าวเลย
ผมไม่กินเหงื่อนะทำไม
ยังงมึงเนี่ย
ไปนับถือไปทางสั้นจัง
แสดงว่าซ่องปลาป้าอะไรกินเนี่ย
เป็นมันมันของเขาเนาะ
เยี่ยม
ใบนึง
มันขมขมหวานหวานโอ้ตุ่ม
ใบบักตูม
ใบบัน
เพิ่นกินเล่นบ่ตะเทียบเมื่อคืนเนี่ย ฮะ ตัวตัดไห่จริงมา
ดูพี่แล้วกินเหล็กครับ โอ้ยตำเองตัวตัดเสียของผมกินเอง อันแก้วนะผมตำให้ตัวตัดเนี่ย ได้หลายเป็นบ่อย
ยังท่าอยู่มัน
ฮะ
ต้องถือหายมัน
หาย
สองเดือนเลย
สองเดือนแล้ว
ไทยไปเนี่ยเว้ย
ไทยไปอยู่
เดี๋ยว
นี่ละตัวตัวกวนกูมูในฟาร์ม
ตั้งชื่อจ้องใช้เกียร์ในขวด
ได้เกียร์เด็กกวด
วุ้นถูกไม่หน่อย
ก็ด่าแต่เถียงอีกว่านี้
เลี้ยงเลี้ยงเงาเลยตัว บอกแล้วไม่ครับครับ
ครับอย่างเดียว
เอาบอกกัน
อย่ารวม
ไปครับไปนะครับกินเขาวกันบาน